ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณสิงโต
สิงโตหนึ่ง สิงโตสอง สิงโตสาม สิงโตสี่ สิงโตห้า สิงโตหก สิงโตเจ็ด สิงโตแปด เมียวเมียว พวกเราไม่มีโรคภัย
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มาคุณครูพี่เดชจะพาเด็กๆไปเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า ฟอร์คิดเลยนะคะ เด็กๆขานี่ไงค่ะนะคะ เปิดหน้าสิบสามเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนหนังสือรอริงกันนะคะ นี่ไงนะคะ รอริงรอ รอริงรอกันนะคะ รอริงรอนะคะ รอริงรอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรอริงรอ แล้วก็ออ่างอกันนะคะ ออ่างอ ออ่างอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนพยัญชนะสองตัวด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้พี่เดชก็มีคำคล้องจองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พูดตามคุณครูได้เลยนะคะ เอาละค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า รอริงก่อกลิ้งในตา เดอเห็นคนเดินมา ร้องเรียกเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เห็นคนเดินมา มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก เห็นคนเดินมา มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก รอริงกรอกกลิ้งในตา เห็นคนเดินมา มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก นะคะ รอริงกรอกกลิ้งในตา เห็นคนเดินมา มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ออ่างอ ออ่างอนะคะ ออ่างอก็เหมือนกันนะคะ ออ่างใช้ซักผ้า ใช่ไหมคะ ใช้เลี้ยงปลาก็ดูดีนะคะออ่างใช้ซักผ้าใช้เลี้ยงปลาก็ดูดีนะคะ เอาล่ะค่ะวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะเขียนตัวรอริงนะคะวันนี้เราลากเส้นก่อนนะคะตามรอยประนี้นะคะคือเส้นโค้งนี่เองนะคะแล้วก็อย่าลืมม้วนหัวเข้าในนะคะรอริงนะคะแล้วก็ลากไปตามทิศทางที่กำหนดเลยนะคะเด็กๆคะเอาละค่ะรอลิงจบไปแล้วออ่างละคะม้วนหัวเข้าในใช่ไหมคะแล้วก็ลากลงมานะคะออ่างใช้ซักผ้าใช้เลี้ยงปลาก็ดูดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆคะ อย่าลืมนะคะออ่างใช้ซักผ้าใช้เลี้ยงปลาก็ดูดีรอริงเป็นไงคะรอริงกรอกกลิ้งในตาเห็นคนเดินมามันร้องเจี๊ยกเจี๊ยกนะคะอย่าลืมนะคะทำหน้าที่สิบสามด้วยสำหรับวันนี้ครูพี่เดชก็ขอลาเด็กๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ